เส้นดราม่าครับ ล่าสุดอุงเอิงแสดงความรับผิดชอบประกาศขอลาออกจากทุกตำแหน่งในบริษัทแล้ว พร้อมขอพื้นที่ยืนเล็กๆ ในสังคม เพื่อขอโอกาสแก้ไขความผิดพลาด จากกรณีมหากาพย์ดราม่าอุงเอิงที่กินเวลาต่อเนื่องกันหลายวัน ซึ่งถึงแม้ว่าอุงเอิงจะออกมาขอโทษแล้ว แต่กลับเจอซุงแฉว่ายังไม่มีการขอโทษกันเกิดขึ้นทำให้ดราม่านี้ไม่มีท่าทีว่าจะลงเอยกันอย่างไร ในขณะที่มีรายงานมาว่าช่อง TikTok ของอุงเอิงช่องนี้ ที่มีผู้ติดตามถึง สอง ล้านกว่าคนนั้นถูกแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในขณะที่ Instagram ของอุงเอิงที่มีผู้ติดตามเฉียดเฉียดล้าน ตอนนี้มีคน unfollow และยอดตกลงมาที่ เก้าแสนต้นๆแล้ว ล่าสุดอุงเอิงได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อดราม่านี้แล้วครับ ด้วยการโพสต์ผ่านทาง Instagram ของเธอ อุงเอิงได้โพสต์เอาไว้ว่า สวัสดีค่ะ ถึงผู้ติดตามอุงเอิงทุกท่าน ตามที่ทุกท่านได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับดราม่าอุงเอิงมาระยะหนึ่งแล้วนั้น วันนี้เอิงอยากจะมาขอแจ้งด้วยความจริงใจอีกครั้งว่า เอิงเสียใจอย่างยิ่งกับความผิดพลาดที่ได้กระทำไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ซึ่งจะไม่มีการแก้ตัวหรือคำชี้แจงใดๆอีก และเอิงจะขอน้อมรับความผิดพลาดนั้นไว้ แต่เพียงผู้เดียว เพียงแต่อยากจะบอกว่าเอิงไม่เคยมีความคิดมุ่งหวังที่จะทำร้ายหรือทำลายผู้ใด ไม่ว่าจะภายในหรือภายนอกบริษัทค่ะ ซึ่งผลจากการกระทำดังกล่าว เกิดผลกระทบต่อเพื่อน เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว แฟนคลับ ซึ่งทุกคนคือคนที่เอิงรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อมั่นต่อกิจการของบริษัท ที่ผู้บริหารและพนักงานได้ร่วมกันสร้างมาด้วยความทุ่มเท เพื่อแสดงความรับผิดชอบและแสดงความสำนึกต่อความผิดพลาดดังกล่าว อุงเอิงจึงขอลาออกจากบริษัท Number One House Entertainment และบริษัท SPD Number One ในทุกตำแหน่งหน้าที่ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ สุดท้ายเอิงต้องขอโทษต่อทุกท่าน ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของอุงเอิงอีกครั้ง และอยากจะขออโหสิกรรมต่อทุกท่าน เอิงหวังเป็นอย่างยิ่งต่อการให้อภัย ให้อุงเอิงได้มีพื้นที่ยืนเล็กๆ ในสังคม เพื่อที่เอิงจะได้มีโอกาสแก้ไขความผิดพลาดในอดีตให้ดีขึ้น โดยไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ใดอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับฟังอุงเอิงนะคะ